แล้วเวลาซ้อมนักมวยก็มาถึง ครูผลป้อมเพชรครูมวยชื่อดังวัยห้าสิบปีพอๆกับอดีตรัฐมนตรีโอภาสผู้การอนนบและนายเพชร เข้ามาในโรงฝึกซ้อมซึ่งมีเวทีมวยและอุปกรณ์การฝึกครบครันได้มาตรฐานพร้อมนักมวยหลายคน ครูมวยตรวจดูความเรียบร้อยของโรงฝึกแล้วหันมาบอกนักมวยที่เพิ่งมากับแกเมื่อตอนเช้าเราเข้ามายืนดูโรงฝึกกันอย่างตื่นตื่นเพราะมันก็เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกนึกไม่ถึงว่าหัวหน้าคณะจะลงทุนสร้างโรงฝึกอย่างได้มาตรฐานแบบนี้ ยืนเซ่อกันอยู่ทำไมวะเตรียมตัววอร์มมาครบแล้วไม่ใช่เหรอ ยังครับคุณเนกับคุณปักยังไม่มาเจ้าแหลมสิงห์เป็นคนตอบ สองคนนั้นช่างเขาเดี๋ยวเขาก็มาเองพวกแกเก้าคนวอร์มกันไปก่อน นักมวยไทยทั้งเก้าคนจึงแยกย้ายไปคนละมุมชกลมเตะกระสอบทรายตามถนัดครูผลเอาหลานชายวัยรุ่นมาด้วยเพื่อถือกระเป๋าเสื้อผ้าให้แกเห็นมันยืนดูเขาเฉยเลยว่าเอาไอ้ปานเอ็งก็ซ้อมกับเขาด้วยสิอาจโชคดีได้ขึ้นต่อยเป็นคู่แถมท้ายรายการไม่ได้ต่อยก็ซ้อมไว้เรื่อยๆสิวะครับลุง เด็กหนุ่มรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเต้น footwork ชกลมท่าทางคล่องแคล่วแล้วทุกคนก็ต้องหยุดวอร์มเมื่อหัวหน้าคณะกับลูกชายลูกสาวและนายปักศิลเข้ามาในโรงฝึก อ้าวนายเพชรกับเจ้าเปลียวยังไม่มาอีกเหรอผู้การอนนบถามโดยไม่เจาะจงใครลูกสาวเลยพูดหัวเราะคงเปลี่ยนใจแล้วละมังเขาคงไม่เหลวไหลอย่างนั้นหรอกนะคุณพ่อพูดเสียงขุ่นครูผลเลยว่าบ้างครับเจ้าเพชรมันรับปากผมเมื่อตะกี้นี้เองผมไปคุยที่บ้านมันว่าจะตามมาครับโน่นมาแล้วโน่น พอดีนายเพชรกับเปลียวและอัมพาก้าวเข้ามาในโรงฝึกทุกคนหันไปมองผู้การรีบยกมือรับไหว้เปลียวที่เข้ามาไหว้เขากับครูผลครูผลตบบ่าชายหนุ่มพลางถามหัวหน้าคณะ ท่านจะเอาไงครับใช้มวยไทยจับคู่ซ้อมกันก่อนไหมมันวอร์มกันแล้ว ให้ปักศิลกับตาเนฉลองเวทีใหม่ซะก่อนดีกว่าเป็นการเอาฤกษ์เพราะตาเนเป็นแชมป์มวยสมัครเล่นอยู่แล้วต่อไปปักศิลมันจะเป็นแชมป์ภาคแชมป์โลกกับเขาบ้างหรือครูว่าไง ถามแบบหัวเราะซึ่งครูผลก็เห็นด้วย ดีครับผมนึกว่าท่านจะให้พ่อเปลียวซ้อมกับปักศิลก่อนซะอีกให้ตาเนซ้อมให้ปักมันสักสามยกก่อนก็แล้วกันแล้วให้เปลียวต่ออีกสามจากนั้นชกลมกระโดดเชือกอีกสี่ยกครบสิบยกพอดีวันนี้ซ้อมกันเบาๆก่อนเดินทางไกล ผู้การชะงักเพราะลูกสาวสะกิด คุณลุงโอภาสมาแล้วค่ะคุณพ่อ เอ๊ะ เจ้าของคณะมวยชื่อดังหันควับไปทางประตูเห็นเพื่อนร่วมรุ่นกับลูกสาวก้าวเข้ามาก็เอะอะเอาเชิญเลยพาดหนูโอไม่นึกเลยจะให้เกียรติมาดูการฝึกซ้อม ก็ว่างไม่รู้จะไปไหนเลยชวนยายโอมาดูไม่เป็นการรบกวนนะเพื่อนพูดอะไรอย่างนั้นเชิญทางนี้ทางนี้ยายนุชไปบอกแม่ครัวยกทะเลมาในโรงยิมเลยลูกพ่อกับคุณลุงจะได้ดูเขาซ้อมกันไปดื่มกันไปยังวันอยู่เลยนะนบเฮ้ยไม่เป็นไรลมพัดเย็นสบายอย่างนี้ไม่เมาง่ายหรอกไปนั่งกัน คว้าข้อมือเพื่อนดึงไปที่เก้าอี้ซึ่งทำไว้เหมือนอัฒจันทร์ด้านหนึ่งซึ่งมีโต๊ะอยู่ตรงกลางที่นั่งล้อมโอปอเลยคว้าข้อมืออัมพาซึ่งยืนอยู่คนเดียวเพราะพ่อเพชรผะไปคุยกับครูผลเสียแล้วอัมพาทำท่าจะขัดขืนเธอก็กระซิบไปนั่งด้วยกันอัมจะได้เป็นเพื่อนกันฉันจะไปคุยกับอัมที่บ้านแต่เห็นมีแขกเลยไม่กล้าเห็นอัมมาที่นี่เลยชวนคุณพ่อมาด้วยปะ ลูกสาวนายเพชรไม่กล้าขัดเลยต้องตามไปนั่งด้วย นุชนาถออกไปบอกแม่ครัวแล้วกลับเข้ามานั่งขนาบข้างโอปออีกคนเห็นพี่ชายกับนายปักศิลขึ้นไปบนเวทีโดยมีเจ้าแหลมสิงห์เจ้าปลาเสือและเพื่อนๆแบ่งกันเป็นพี่เลี้ยงครูผลขยันขยอให้นายเพชรขึ้นไปทำหน้าที่กรรมการอดีตนักมวยเก่าจึงได้ขึ้นเวทีครั้งแม้เป็นเพียงกรรมการแต่ก็ดูท่าทางคึกคักเป็นคนละคนกับนายเพชรคนเฝ้าบ้านพอถูกเพื่อนเก่าดันขึ้นเวทีแกตบมือเรียกนักมวยทั้งสองที่สวมหมวกกันน็อกมาพบกันกลางเวทีแล้วเตือนนักมวยตามระเบียบเสียหน่อยแล้วให้แยกไปคนละมุม ไอ้สีมานักมวยจากโคราชลูกน้องคนสนิทหนึ่งในสามของเนติวุฒิที่มันไม่ค่อยยุ่งกับใครทำหน้าที่กรรมการจับเวลาตีระฆังขึ้นคู่ซ้อมทั้งสองปราดออกจากมุมเข้าซ้อมกันเนติวุฒิเป็นฝ่ายทำเสียมากกว่าเพราะต้องการซ้อมให้ปักศิลหลบหมัดที่เขาปล่อยออกไปเป็นชุดอย่างว่องไวปานงูฉกจวักโดยเฉพาะหมัดแยบเห็นปักศิลเอาหมัดปิดป้องเปิดช่องว่างด้านข้างลำตัวก็รัวหมัดฮุกเข้าใส่คู่ซ้อมเป็นนักมวยอาชีพมีอันดับอยู่แล้วก็ปิดป้องไว้ได้แล้วคู่ซ้อมเปลี่ยนมาใช้หมัดอัปคัตทั้งซ้ายขวาแล้วสวิงเข้าหน้าบางสลับล่างสลับบนอยู่จนหมดยกโดยที่กรรมการไม่ต้องเข้าห้ามเข้าแยกเพราะต่างเป็นมวยกันอยู่แล้วเป็นการซ้อมเชิงกันเท่านั้น ยกสองยกสามก็ซ้อมทำนองนั้นนานๆปักศิลจึงจะต่อยออกมาเป็นชุดสักครั้งซึ่งเป็นการต่อยอย่างออมมือเพราะเกรงใจลูกทันพอจบสามยกปักศิลยกมือไหว้เนติวุฒิแล้วเข้าไปกอดกัน ขอบคุณมากครับคุณเนที่เป็นคู่ซ้อมให้ผมไม่เป็นไรนะอย่าลืมต่อไปนายต้องซ้อมจริงจังแล้วระวังตัวหน่อยไอ้เปรียวหมัดหนักไม่เท่าไรหรอกนะปักศิลกระซิบบอกด้วยใบหน้ายิ้มละไมแล้วกลับไปนั่งให้พี่เลี้ยงให้น้ำนายเพชรกลับจากเวทีครูผลขึ้นทำหน้าที่กรรมการต่อเปรียวขึ้นไปนั่งบนเก้าอี้ที่มุมแดงโดยมีเจ้าปานหลานชายครูผลทำหน้าที่พี่เลี้ยงแทนเพราะเจ้าปาเสือกับพวกที่เป็นพี่เลี้ยงเนติวุฒิเลี้ยงไปทางมุมน้ำเงินหมด นายเพชรถูกผู้การเรียกไปดื่มเหล้าแกจะไม่ยอมดื่มนายโอภาสก็ดุเอาเลยต้องเข้าไปนั่งทำหน้าที่ลินให้เจ้านายทั้งสองด้วยโอปอกับอัมพาเงียบขรึมแต่นุชนาถยิ้มระรื่นแกล้งชมนายเปลียวไม่ขาดปากถ้าทางนายเปลียวเหมาะเป็นนักมวยจังเลยนะ เหมาะอะไรจ่องออกอย่างนั้นโอปอค้านออกมายังไม่เกรงใจเขาก็ทำจ่องไปอย่างนั้นแหละเราว่าเขาเหมาะเพราะรูปร่างสูงสูงแต่ก็บางกว่าคู่ต่อสู้เป็นกอง ในปากหนากว่าแต่ก็เตี้ยกว่าน้ำหนักพอกันนั่นแหละคิดแล้วไม่ได้เสียเปรียบอะไรกันหรอกนายเปลียวจะได้เปรียบด้วยซ้ำแขนยาวกว่าแต่นุชอย่าลืมนะนายเปลียวเขาไม่เคยเป็นนักมวยมาก่อนไม่เคยขึ้นเวทีแต่ก็มีครูนะศิษย์เอกครูเพชรศิษย์ด้วยคงไม่ใช่ย่อยหรอกเมื่อตอนเช้ามืดยังต่อยเอาพี่ฉันปากแตกเห็นไหมล่ะแล้วทำไมเขาไม่ให้นายเปลียวสวมหมวกกันกระเทือนนั้นด้วยเป็นคู่ซ้อมให้นายปากเขาขึ้นเวทีนี่อีกไม่กี่วันข้างหน้านายเปลียวก็ไม่ต้องสวมหมวกกันกระเทือนอะไรนั่นหรอกเป็นฝ่ายซ้อมให้เขานะที่คุณเนทำไมต้องสวมล่ะแหมนี่ก็ช่างพูดกันซะจริงแม่อัมพาโพร่งออกมาอย่างรำคาญด้วยอารมณ์ไม่ดีด้วยเขาเริ่มชกกันแล้วดูเขาดีกว่าพี่เปลียวไม่สวมหมวกก็ดีแล้วฉันอยากให้ถูกน็อกเร็วๆจะได้ไม่กล้าหากินอาชีพเวรอาชีพกรรมนี้ต่อไป ว่าคนอื่นเขาช่างพูดตัวเองก็พูดมากเหมือนกันเลยถูกนุชนาถค้อนเอาแต่โอปอหัวเราะแล้วหญิงสาวก็ต้องหน้าตื่นเมื่อเห็นนักมวยทั้งสองที่ครูผลเรียกไปพบกันกลางเวทีแยกออกจากกันเข้ามุมระฆังดังขึ้นต้องตกใจสุดขีดเมื่อเห็นปักศิลปาดออกจากมุมเข้าหานายเปลียวท่าทางราวกับพยัคฆ์เห็นเหยื่อ รองแชมป์ภาคอันดับสูงทักทายนักมวยโนเนมด้วยหมัดแยบราวกับปืนกลเปรียวยืนทื่อหลบแต่หน้าถูกบ้างถากบ้างเขายกหมัดป้องกันคางซึ่งเป็นจุดสำคัญเอาไว้เท่านั้น นายเพชรสอนมวยยังไงทำไมเจ้าเปรียวมันถึงยืนขาตายผู้การอนบตำหนิครูที่นั่งมองลูกศิษย์แกรีบบอก ผมเพิ่งสอนนิดหน่อยเท่านั้นครับผู้การส่วนมากให้ออกวิ่งแต่เช้า วิ่งมากๆก็ดีนี่กำลังขาดีมันน่าจะ footwork คล่อง คนยังไม่เป็นมวยนบใจคล่องอย่างใจนายได้ยังไงวะนายโอภาสติงเพื่อนบางก็มันเคยไปดูผลกิ่งเพชรซ้อมบ่อยๆมันบอกดูอย่างเดียวมันจะไปได้เรื่องอะไรเรานบ พอดีเปรียวเห็นปักสินเข้ามาคลุกวงในเลยกอดเอาไว้ครูผลมาแยกออกจากกันพอเอ่ยให้ชกรองแชมป์ปลาดเข้ามาอีกยับนำตามเคยสามหมัดซ้อนเกร็งหมัดซ้ายเอาไว้หมายเผด็จศึกด้วยหมัดซ้ายที่เขาเคยโค่นคู่ต่อสู้มาเสียนักแล้วพอเห็นเปรียวเปิดคางเขาตะบันหมัดซ้ายเข้าคางในเปรียวด้วยหมัดตรงทิ้งทั้งไหล่เข้าไปด้วยกะทีเดียวน็อกมันเลยเพราะชักเดือดที่เสียเวลาเกือบหมดยกอยู่แล้วยังโค่นไอ้เปรียวไม่ลงตามที่เคยคุยเอาไว้เสียงดังพักแต่ไม่โดนคางไอ้เปรียวหรอกเพราะมันยกนวมขึ้นรับเสียทันถึงกระนั้นคนรับก็ถึงกับเซเพราะแรงหมัดนุชนาถเผลอตะโกนเชียร์คนของเธอออกมาทันที ลุยมาเลยในปาก รองแชมป์ตั้งใจจะเก็บคู่ซ้อมอยู่แล้วยิ่งได้ลูกยุเขาก็รัวหมัดซ้ายขวาเข้าใส่ทำเอาเปรียวโอนไปโอนมาเสียงระฆังดังเก้งช่วยเปรียวเอาไว้ได้เขาลดแขนที่ตั้งการ์ดเอาไว้ปักสินกำลังง้างหมัดซ้ายเขาจะหยุดก็ทันแต่เดือดดาลที่คู่ซ้อมไม่ลงเลยตะบันส่งเข้าให้แต่ก็ยังช้ากว่าครูผลที่เข้ามาผลักลูกศิษย์จนเซไปหมัดติดพันอย่างจงใจหมัดนั้นจึงผ่านหน้านายเปลียววืดไปเสียครูผลสะอึกเข้ากันพลางดุลูกศิษย์เสียงคุณ เหลวไหลเจ้าปักระวังจะติดนิสัย ปักสินไม่กล้าเถียงเดินเข้ามุมไปยืนมองนายเปลียวที่กลับเข้าไปนั่งที่มุมให้เจ้าปานให้น้ำเนติวุฒิเขาทำหน้าที่พี่เลี้ยงคนของเขาแต่ไม่ได้ทำอะไรเข้าไปกระซิบเสียงคุณ ทำไมมึงเอามันไม่ลงวะมันแข็งมากคุณเนแล้วก็ปิดป้องอย่างดีไม่เปิดช่องให้ผมเลยทำไมมันจะไม่เปิดมันปิดแต่คางหน้าท้องเปิดก็ล่อมันให้ดีสิวะผมกะตะลุยมันอยู่แล้วพอดีละครั้งหมดยกซะก่อนเออเห็นแล้วไอสัตว์สีนี่ก็เสือกตีละครั้งไม่เป็นไรเดี๋ยวยกต่อไปโอ้ให้ไอแหลมสิงไปตีละครั้งเองยกแรกเก็บมันไม่ได้เอายกสองก็แล้วกันครับ พอดีครูผลหันมามองเห็นปักสินยืนเฉยไม่มีใครให้น้ำก็เข้ามาดูเอาอีก อ้าวแล้วทำไมไม่ให้น้ำกันอย่าทำยิงให้น้ำมันช่วยร่างกายกระปี้กระเป๋าขึ้นเรื่องเล็กน้อยแค่นี้แหละทำให้นักมวยแพ้เขามามากต่อมากแล้วทีหลังอย่าให้เห็นอีกนะครับ ปักสินรับคำแล้วรีบนั่งที่เก้าอี้พักพวกก็ช่วยกันให้น้ำเนติวุฒิกระซิบให้เจ้าแหลมสิงไปตีระฆังแทนไอ้สีมาครูผลไม่ทันสังเกตหันไปเห็นไอ้สีมามายืนอยู่มุมแดงเลยให้ขึ้นมาช่วยเจ้าปานให้น้ำเปลียวอีกคน แล้วระฆังยกสองก็เริ่มขึ้นเปลียวออกไปยืนปักหลักอย่างเดิมปักสินปรีเขาจะแยบแต่ต้องชะงักเพราะครูผลยกมือห้ามเสียก่อนแล้วเตือนเปลียวไอ้หนูนี่เขาไม่ได้ให้เราขึ้นมาให้เขาต่อยเอาข้างเดียวนะเราเป็นคู่ซ้อมเขาก็ต้องต่อยมายืนขาตายอยู่อย่างนี้เขาซ้อมกับกระสอบทรายก็ได้เข้าใจไหมครับ เอาชก ครูผลฟาดมือลงระหว่างกลางคู่ซ้อมแล้วถอยออกมานายเปลียวรีบตั้งการ์ดทันทีเพราะเห็นปักสินปรีเข้ามาแต่แทนที่ลูกศิษย์ครูเพชรจะชกกับยื่นแขนออกไปยันหน้ารองแชมป์เอาไว้ปักสินต่อยไม่ถนัดไม่ถึงด้วยเพราะแขนเปลียวยาวกว่าปักสินโมโหหลบลงต่ำจะเข้าคลุกเลยโดนหมัดซ้ายเปลียวฮุกเข้าที่สีข้างถึงกับเซตั้งหลักได้ก็โคลงหัวส่ายอาดอาดเข้าหาเปลียวถอยหลังหนีพอเข้าใกล้ก็เอามือกดหัวปักสินไว้ปักสินปัดแล้วเข้าคลุกวงในเปลียวก็กอดเอาไว้เลยทำอะไรไม่ได้จนหมดยกอีกครั้งครูผลส่ายหัวแกมองหน้านายเพชรเพื่อนเก่าเห็นนั่งดื่มเหล้ากับเจ้านายยิ้มยิ้มก็ชักเดือดเข้าไปพูดกับเปลียวที่กำลังให้น้ำเบาๆแต่ก็หนักแน่น เฮ้ย เราอยากเป็นนักมวยจริงหรือเปล่าไอ้หนู จริงครับจริงแล้วทำไมทำอย่างนี้ ผมก็ต่อยเขาแล้วนี่ครับครู ตลอดยกต่อยทีเดียวอย่ามาตบตาฉันไอ้หนูถ้ายกต่อไปทำอย่างนี้อีกฉันจะไม่ให้ผู้การรับเราร่วมคณะเด็ดขาดผมคงสู้ปักสินไม่ได้ครับได้ไม่ได้ก็ต้องสู้แพ้ชนะไม่สำคัญอย่าทำให้ฉันหมั่นไส้ผมกลัวเขาโกรธด้วยครับไม่ต้องไปกลัวมันทำแบบนี้สิเจ้าปักมันจะโกรธเพราะมันถือว่าดูถูกฝีมือมันแล้วดูถูกฉันด้วยถ้าไม่เต็มใจจะชกก็ลงไป เสียงระฆังดังเก่งครูผลออกมายืนมองนายเปลียวขอนๆเมื่อแลเห็นเด็กหนุ่มยืนขึ้นแล้วปราดเข้าหาปักสินที่ออกมายืนทื่อปล่อยให้นายเปลียวยับก่อนแล้วถลันเข้าวงในรัวกำปั้นเข้าใส่ยุงข้าวนายเปลียวจนตัวงอ นุชนาตบมือให้อย่างดีใจแล้วก็ต้องหยุดหัวเราะทันทีเมื่อนายเปลียวตวัดหมัดเข้าที่กกหูรองแชมป์ภาคโดนเข้าอย่างจังถึงกับเซขาปัดล้มลงแต่ไม่ทันที่ครูผลจะเข้าห้ามเขาก็สปริงตัวลุกขึ้นโถมเข้าหาคู่ซ้อมอีกครั้งคราวนี้เปลียวใช้วิธีถอยฉากแยบบางเอามือดันไว้บางหมุนไปรอบเวทีบางครั้งทำท่าเหมือนจะวิ่งหนีแต่พอใกล้จะหมดยกทั้งคู่ก็ปักหลักซดกันแบบใครดีใครอยู่นุชนาตะโกนเชียร์ปักสินจนอัมพาทนไม่ไหวเลยตะโกนเชียร์พี่เปลียวบ้าง น็อกมันเลยในปากหักคอมันเลยพี่เปลียวในปากน็อกมันได้ฉันให้ห้าร้อยเลยเอ้าแถมจูบด้วยสิในปากจะได้คึกคักมีกำลังใจ แม่อ่ำโพลงออกมาเล่นเอานุชนาหันควับมามองหน้าตาเขียวปัดโอปอใจหายวาบนึกว่าต้องเกิดเรื่องแน่แต่นุชนาก็เพียงมองแล้วหยุดเชียร์ทันทีคงไม่มีใครได้ยินเพราะทุกคนสนใจมวยมากกว่าไอ้แหลมสิงก็ลืมตีระฆังทั้งที่เลยเวลาไปเป็นนาทีแล้วครูผลเห็นนักมวยทั้งคู่ชักจะป้อแปแกรู้ว่าเปลี่ยวไม่เท่าไหร่หรอกแต่ปักสินสิจะแย่แต่ยังมีลูกบ้าอยู่เพราะเป็นนักมวยมีอันดับจะยอมแพ้นักมวยโนเนมไม่ได้เปลียวทำท่าป้อแป้เปิดช่องว่างให้เลยโดนหมัดตรงเข้าเต็มหน้าผงะออกมานั่งก้นจ้ำเบ้าปักสินตามไปคอยจังหวะที่คู่ซ้อมของเขาจะลุกขึ้นมาครูผลเลยถลันเข้ากันเอาไว้เสียก่อนแกรู้ว่าเวลามันเลยยกมานานแล้วเลยตะโกนด่าคนตีระฆังไอ้สิงยกพ่อยกแม่หลังมึงสี่ห้านาทีแล้วมั้งเอ้าลืมไปครับครู ไอ้แหลมสิงรีบเคาะระฆังดังลั่นจนทุกคนอดขำไม่ได้เจ้าปานกับเจ้าสีมารีบออกมาประคองเปลียวเขาปล่อยให้มันประคองทั้งๆที่ไม่ได้เหนื่อยอะไรนักแต่ท่าทางก็สมบทบาททุกคนเชื่อมีครูผลคนเดียวที่มองเขาด้วยหางตาแล้วหันไปบอกลูกศิษย์ที่ยังเต้นอยู่เพราะเป็นกฎของครูผลที่กำชับนักหนาไม่ให้แสดงความเหนื่อยออกมาหลังจากชกหมดยก เจ้าปักวันนี้ซ้อมเท่านี้พอแล้วไปพักผ่อนได้เย็นกินข้าวแล้วนอนพรุ่งนี้ตื่นแต่มืดแล้วไปวิ่งที่ชายหาดกับนายเปลียวคุณเนขึ้นมาทำหน้าที่กรรมการให้พวกที่ยังไม่ได้ซ้อมจับคู่ขึ้นซ้อมกันเดี๋ยวครูจะดื่มเหล้าบ้างแล้ว ครูว่าเท่านั้นปักสินก็แทบจะบินกลับห้องพักเลยเพราะรู้สึกอายนุชนาถที่นั่งมองหน้าเขาอยู่ยังไม่พอใจเขารีบลงจากเวทีให้พักพวกถอดนวมทั้งที่ศีรษะและที่มือแล้วผุนผันออกจากโรงยิมไป เปลียวลงไปนั่งทางแข้งทางขาอยู่กับพื้นโรงยิมให้เจ้าปานกับเจ้าสีมาช่วยถอดนวมโดยยายอัมพายืนเท้าเอวดูอยู่แล้วดึงแขนให้เขาลุกขึ้นประคองจะกลับบ้านแต่เปลียวไม่ยอมให้ประคองรีบบอก พี่เดินไหวหน้าอำยังจะหยิ่งอยู่อีกเปลียวหัวเราะเล็กๆแล้วลุกเดินออกทางประตูโรงยิมไปโอปอลุกขึ้นคว้าแขนอัมพาตามออกไปด้วยทำให้เนติวุฒิมองตามหลังยังไม่พอใจนักแต่ก็อดใจไว้เราเรียกนักมวยขึ้นซ้อมตามที่ครูสั่ง ครูผลเข้าร่วมวงกับเจ้านายโดยเข้าไปนั่งใกล้ๆเพื่อนเก่าที่ลินเหล้าส่งให้มองหน้าเพื่อนนิดหนึ่งเมื่อถูกหัวหน้าคณะถามเป็นไงครูผลลูกศิษย์คนใหม่พอได้ครับฉันว่าเข้าท่าถ้าได้รับการฝึกให้ดีกว่านี้ไหวแน่แต่ต้องแก้ไขอีกเยอะกำลังขาดีแต่ยังตายอยู่หรือตื่นเวทีก็ไม่รู้นะแต่มายกหลังนี่คล่องขึ้นแต่ยังไม่ถูกจังหวะหรือครูว่าไงก็ครับเป็นอันว่าท่านจะรับไว้ใช่ไหมครับรับสิในเพชรมีอะไรขัดข้องหรือเปล่า ผมไม่มีหรอกครับแต่ผมพูดกับตาเปลียวแล้วแกอยากเป็นตำรวจมากกว่าครับลุงเพชรว่าเรื่องนั้นเอาไว้ทีหลังไม่ต้องห่วงนะฉันจะช่วย แล้วแกอยากเรียนต่อด้วยครับว้าหลายยากนักจะเรียนอะไรต่อเห็นว่าจะเข้ามหาวิทยาลัยรามครับก็ได้นี่เรียนไปต่อยมวยไปก็ได้บ้านฉันก็อยู่ใกล้รามแต่ดูท่าจะไม่สำเร็จหรอกชกมวยพอได้เงินแล้วก็ไม่อยากเรียนแต่ก็ไม่แน่นะนบนายโอภาสได้จังหวะอดสนับสนุนเปลียวตามที่ลูกสาวต้องการไม่ได้ ถ้าให้แกเรียนไปด้วยก็ดีแกอาจมุมานะจนสำเร็จก็ได้อาชีพนักมวยมันไม่ยั่งยืนอะไรไอ้ปริญญาถ้าได้มาแล้วเลิกชกมวยจะไปเป็นตำรวจหรืออะไรก็มีทางอีกมากเด็กมันอยากเรียนต่อก็ควรสนับสนุนใช่งั้นเราไปคุยบนบ้านดีกว่าจะได้นั่งให้สบายเอ้ยไอ้พวกนั้นมาช่วยย้ายทีโว้ยยายนุชไปบอกแม่ครัวเอากับแกล้มไปเพิ่มที่ห้องนั่งเล่นอีกนะหนูสั่งให้เขาจัดอีกที่หนึ่งที่เทอเรสหน้าบ้านแล้วค่ะเพราะรู้ว่าคุณพ่อคงไม่นั่งที่นี่นานเชิญคุณลุงโอภาสครูแล้วก็ลุงเพชรไปต่อที่นั่นดีกว่านะคะจะได้คุยกันให้สบาย นุชนาถเชิญผู้ใหญ่ทุกคนโดยท่าทางนบนอบโดยเฉพาะเธอเรียกลุงเสียด้วยทำเอาแกเขินอดคิดไม่ได้ว่าเด็กคนนี้จะมาไม้ไหนกับแกเพราะตามปกติลูกสาวท่านผู้การเรียกแกว่านายเพชรตามผู้ใหญ่ทุกคนแกอยากกลับไปคุยกับเปลียวเพราะมีเรื่องต้องเตือนกันอีกหลายเรื่องแต่ก็เกรงใจเจ้าของบ้านที่ให้เกียรติเชิญชวนทั้งพ่อทั้งลูกนายโอภาสก็เลยชวนด้วยก็ต้องตามเขาไปกินต่อที่เทอเรสหน้าบ้านพักนั่นจริงๆพอผู้ใหญ่ออกจากโรงยิมไปหมดเนติวุฒิลงจากเวทีถามน้องสาว คุณพ่อว่าไงบ้างยายนุชเรื่องไอ้เปลียวจะว่ายังไงก็ยินดีรับไว้เป็นนักมวยในคณะสิยิ่งกว่านั้นยังจะสนับสนุนให้มันเข้ามหาวิทยาลัยด้วยฮะจริงเหรอฉันจะโกหกพี่เนเอาอะไรล่ะลุงโอภาสก็สนับสนุนเฮ้ยไม่น่าเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้ว ไอ้เปลียวมันมีดีอะไรของมันวะคุณลุงโอภาสไม่เคยยุ่งกับใครคุณพ่อเรายังเคยพูดว่าแกไม่เอาเพื่อนเอาฝูงขนาดคุณพ่อเคยขอให้บอกเพื่อนฝูงที่เป็นอาจารย์เป็นคณบดีอธิการบดีให้ช่วยพี่ตอนสอบเอ็นก็ยังไม่ช่วยเลยทั้งๆที่ตอนนั้นแกเป็นรัฐมนตรีมีทางช่วยได้สบาย ในเปลียวเขาน่าจะต่อรามไม่ต้องมีใครช่วยก็เข้าได้ไงถึงอย่างนั้นก็เถอะจะเข้าได้มันก็ต้องมีทุนเรียนนี่เรื่องเงินเรื่องเล็กถ้าเขาสนับสนุนสิอย่างฉันว่าคุณลุงโอภาสคงไม่เท่าไหร่หรอกลูกสาวคนสวยของแกสนับสนุนในเปลียวมากกว่าคุณพ่อเกรงใจเลยเห็นด้วยคุณโอน่ะเหรอจะสนับสนุนคนอย่างไอ้เปลียวใช่พี่เนไม่เชื่อใช่ไหมล่ะคิดว่าแม่โอเขาชอบตัวใช่ไหมถ้าคิดอย่างนั้นก็เลิกคิดได้เลยทำไมยังจะมีหน้ามาถามอีกพี่เนทำอะไรไม่เข้าท่าฉันสู้สาช่วยพูดกรอกหูแม่โอทุกวันว่าพี่เนรักเขารักเขาจนเขาทำท่าจะสนใจมืดค่ำเขายังเล่นน้ำด้วยแล้วจู่ๆไปทำทะลึ่งกับเขาจนมีเรื่องกันรู้อยู่ว่าเขาเป็นคนถือตัวยังกล้าเสี่ยงพี่อย่าเถียงเลยนะฉันรู้นิสัยพี่ดีมือไวใจเร็วด่วนได้เพียงไรมาเจอคู่แข่งอย่างในเปลียวเข้าไอ้เจ้านั่นทำเสื่องเสื่องซึมซึมให้ความเคารพนบนอบผู้ใหญ่ไม่ทะลึ่งกับแม่โอแล้วยังทำตัวเป็นพระเอกไปขัดคอพี่เนแม่โอเลยชอบใจมันแล้วอืมพี่ถึงได้ตะบันมันเสียยังไงเราถ้ามันไม่เสือกลงไปคุณโอต้องรักพี่แน่เพราะเขาร้องออกมาด้วยความตกใจเท่านั้นถ้าไม่มีใครลงไปขัดจังหวะเขาต้องเห็นใจความรักพี่แน่ถึงกระนั้นเขาก็ยังไม่โกรธเคืองอะไรพี่หรอกเจอกันก็ยังยิ้มให้วันนี้ยังอุตส่าห์มาบ้านเราเลยโถพี่อย่ามาหลงตัวเองนักเลยพี่เนที่เขามาเพราะในเปลียวมาซ้อมมวยด้วยหรอกเลิกฝันกลางแดดได้แล้วไม่มีทางชนะนายเปลียวได้เลยจะบอกให้ทำไม เขาถามเสียงคุณประตูแพ้มันหลายขุมนักบอกให้รู้เลยนะรูปร่างหรือพี่เนก็สู้ในเปลียวไม่ได้มันหล่อกว่าเป็นกองความรู้ต่อไปมันก็สูงกว่าแน่ฝีมือเชิงมวยฉันว่ามันก็เหนือกว่าในปักแล้วพี่เนจะไปสู้อะไรกับมัน แกอย่าดูถูกพี่ไม่ได้ดูถูกวันนี้มันอาจสู้พี่เนไม่ได้แต่แววบอกว่าต่อไปถ้ามันเอาจริงมันต้องเหนือกว่าพี่เนและนายปักยังไม่ต้องสงสัยและใจมันเย็นกว่าด้วยฉลาดกว่าด้วยถึงยังไงมันก็กระจอกกว่าพี่หรอวะถ้าพี่เนหมายถึงว่ามันจนกว่าแล้วก็แสดงว่าพี่เนเจ้าชู้เสียเปล่าแต่ไม่รู้จักใจผู้หญิงมีจนไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกพี่เนผู้หญิงที่เขาร่ำรวยเหลือล้นอยู่แล้วยังโอปอเขามีทุกอย่างอยู่แล้วขาดเพียงคนดีเท่านั้นแหละไอ้เปลียวมันวิเศษสักเพียงไหนเชียววิเศษแค่ไหนฉันก็ไม่รู้หรอกเท่าที่สังเกตมันมีดีที่ทำให้ลุงโอภาสที่ไม่เคยสนใจใครสนใจมันได้ก็แล้วกันโอปอเคยถือตัวก็ลดตัวลงมาคบกับมันครูผลเคยเรียกใครไอ้หนูไหมแต่ก็เรียกมันว่าไอ้หนูยิ่งกว่านั้นฉันรู้สึกผิดสังเกตมากโอปอให้ความสนิทสนมกับนายเปลียวและนางอัมพาถึงกับตามกันไปป่านนี้คงประคบประหงมกันสบายไปแล้วนางอัมมันต้องทำตัวเป็นแม่สื่อให้โอปอกับนายเปลียวพี่ชายมันรักกันแน่มันเป็นขี้ข้าเขาถ้าเปลียวแต่งงานกับลูกสาวเจ้านายได้พวกมันก็สบายกันทั้งชาติ อืมพี่นึกไม่ถึงเลยแต่ถึงยังไงพี่ก็ไม่ยอมแพ้คนอย่างไอ้เปรียวหรอกแล้วพี่จะทำยังไงหาทางกำจัดมันให้ได้นะสิจะเอามันไว้ทำไมอย่าหาเรื่องเข้าคุกดีกว่าอย่าใช้วิธีรุนแรงฉันไม่เห็นด้วยหรอก แล้วจะให้พี่ทำยังไงกับมันใจเย็นไว้ก่อนฉันจะพยายามทำดีกับมันแล้วหาทางกำจัดมันให้ได้ยังไงฉันต้องช่วยพี่เนแต่งงานกับโอปอให้ได้ขอบใจมากนุชที่เห็นแก่พี่ฉันเห็นแก่ตัวฉันแหละเพราะรู้ดีว่าฐานะเรากำลังจะแย่คุณแม่ก็บอกให้ฉันช่วยพี่เนด้วยถ้าพี่เนแต่งงานกับโอปอได้จะกู้ฐานะพ่อแม่ได้ฉันจะพลอยสบายไปด้วยพี่เนร่ำรวยแล้วอย่าลืมฉันก็แล้วกันทำไมพูดอย่างนั้นน้องของพี่แท้ๆพี่ลืมก็ไม่ใช่คนเท่านั้นแหละขอบใจล่วงหน้าฉันไปละ แล้วนุชนาถก็ออกจากโรงยิมเนติวุฒิเลยคว้าขวดเหล้าที่ผู้ใหญ่ดื่มพร่องไปนิดเดียวมารินดื่มแก้กุมพอซัดเข้าไปชักหมึนดื่มคนเดียวไม่ได้ก็เรียกลูกน้องนักมวยมาดื่มด้วยเลยเป็นอันไม่ต้องซ้อมกัน เปรียวออกจากโรงยิมเลยไปดูยางในรถยนต์ที่ขอไปกองไว้ให้คนเช่าเล่นน้ำตอนบ่ายมีคนมาเล่นน้ำมากอัมพากับโอปอเลยตามไปด้วยโดยโอปอขอไปแต่งตัวก่อนเปรียวกับอัมพาเลยนั่งคุยกันบนยางในรถตามเคยถามจริงเถอะพี่เปรียวพี่สู้ในปากได้หรือเปล่า ถามจริงก็บอกจริงว่าพอไหวเป็นอันว่าพี่เปรียวจะยึดอาชีพนักมวยแน่เป็นบันไดขั้นแรกเท่านั้นพี่ต้องการไปเรียนต่อโดยไปอาศัยเขากินอยู่ครูผลบอกกับลุงว่าให้ไปอยู่กับแกแกมีบ้านพักอยู่บริเวณตึกใหญ่ท่านผู้การคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกก็อาศัยเขาอยู่ดีแหละนะคนเรามันก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันบ้างพี่มาอยู่บ้านอำพี่ก็อาศัยอำเหมือนกันแต่มันผิดกันนะพี่เปลียวอยู่บ้านฉันเหมือนญาติกันพ่อแม่ฉันเต็มใจไปอยู่บ้านผู้การฉันว่าคงไม่มีใครเขาเต็มใจนักหรอกมันจะเดือดร้อนไม่เป็นไรพี่เชื่อว่าพี่ทนได้ พอดีโอปอตามมาเธอแต่งชุดอาบน้ำแต่ก็มีเสื้อคลุมเอาผ้าเช็ดตัวพันคอมาอีกด้วยแล้วเข้ามานั่งบนยางข้างๆอัมพาเธอได้ยินเปลียวพูดแววๆก็ถามอย่างพยายามให้เป็นกันเอง ทนอะไรได้เปลียวได้ยินแววๆ เปลียวไม่ตอบอัมพาเลยโพล่งออกมาเสียเองตามนิสัย ก็ทนให้เขาสับโขกได้นะสิพี่เปลียวเขาจะไปอยู่บ้านครูผลที่บ้านผู้การอนนบจะเป็นนักมวยเรียนต่อด้วยเป็นนักมวยเรียนหนังสือฉันว่าจะไม่สำเร็จเอานะเพราะอะไรครับเปลียวชะโงกหน้าถามยังสนใจ ก็เป็นนักมวยต้องฝึกซ้อมตลอดเวลาประสาทสมองอาจมึนซึมเมื่อผ่านการต่อสู้มากๆเข้าบางคนที่ฉันเคยเห็นมาประสาทเสื่อมเป็นอุปสรรคต่อการเรียนที่ต้องใช้สมองทางที่ดีฉันว่าถ้าเรียนก็เรียนอย่างเดียวดีกว่าไหมจะเอาปัญญาที่ไหนไปเรียนเราไม่มีเงินอัมพาพูดเสียงหนักเพราะเธออยากช่วยเปลียวเรื่องเงินอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่มีแล้วทั้งเปลียวและอัมพาก็ต้องมองหน้าโอปอที่พูดยิ้มยิ้ม เมื่อตอนเช้าคุณพ่อปรารภกับฉันว่าอยากให้ชวนอัมไปเรียนต่อที่กรุงเทพเปลียวบอกกับฉันว่าอยากเรียนต่อฉันก็เลยบอกกับท่านท่านยินดีช่วยทั้งสองคนเพราะเป็นลูกหลานลุงเพชรที่เคยมีบุญคุณกับพ่อมาคุณพ่อจะให้อัมพาไปอยู่กับฉันให้เปลียวไปเช่าหอพักอยู่ใกล้ๆมหาลัยท่านจะออกเงินให้ทุกอย่างจะไปไหมล่ะ ผมน่ะไปแน่ครับเพราะตกลงกับลุงเพชรและครูผลไว้แล้วอัมพาล่ะฉันว่าควรไปเรียนต่อนะความรู้มศสามมันน้อยไปจบอาชีวะก็ยังดีฉันทิ้งมาตั้งสองปีแล้วเห็นจะไม่ไหวหรอกไหวนะเดี๋ยวฉันช่วยติวให้เป็นห่วงพ่อกับแม่ด้วยพูดเสียงอ่อยๆไม่เห็นน่าห่วงเลยลุงเพชรกับป้าเอมยังไม่แก่อะไรเลยแล้วก็ใกล้แค่นี้เองว่างวันไหนเราขับรถมาเยี่ยมแกก็ได้อำไม่ต้องเกรงใจคุณพ่อคุณแม่ฉันหรอกนะอำคงไม่รู้หรอกลุงเพชรเลี้ยงคุณพ่อฉันมาก่อนฉันก็เพิ่งรู้จากคุณพ่อเมื่อเช้านี้เองว่าลุงเพชรแกเคยเป็นนักมวยต่อยมวยเอาเงินมาช่วยคุณพ่อเป็นค่าเล่าเรียนค่าหนังสือค่ากินคุณพ่อเป็นตัวเป็นตนมาได้เพราะอาศัยลุงเพชรแท้ๆท่านรักกันเหมือนพี่น้องเราสองคนก็น่าจะเป็นพี่น้องกันได้ชื่อเราก็คล้ายกันไปอยู่ด้วยกันเถอะนะตกลงนะ